ครับสบายดีพี่น้องสบายดีเมื่อสุขุสุขคนสมองสมอน สบายดีเอฟซีที่หักแพงพบกับสองพอน้องโซ่คือเก่าพี่น้อง พอเห็ดปวกพี่น้อง ข่อยนี่เป็นผู้เห็นนะพี่น้องเฮ้ยสาวการ์ตูนก็มาแล้วพ่อพ่อ หามาต้นคำกับมาพี่น้องเฮ้ย
เดี๋ยวไปได้
ลายหูลายตาเลยอย่าเพิ่งเก็บนะ
นี่พี่น้องเฮ้ย มาตา
คนมาสวดสวดพี่น้องแต่โคกโคก
นี่เดี๋ยวเขามาเหยียบพี่น้องกิน
สาวการ์ตูนเพ้นยังหรอกเขามากวาด ข่อยมาประเทศพี่น้องความมันอยู่ที่ข่อยพี่น้อง
ลูกมันก็มี
หากินมานพี่น้อง คนหากินมานพี่น้อง เก็บก่อน ดอกกำลังโมโหพี่น้อง
ดอกน้อยเนาะเก็บเอาเนาะ
เด็กไปบอกเขาจีอ่างลงไล่ว่าเอาในเด้อจะบอกเขาน้องเคยได้ที่กันเลยพี่น้อง ว่าสิบ่ได้น้ำหมูก็ได้คือเก่าพี่น้อง คือว่าบ่ได้ดอกมัน
เขาออกเขาออกเขาออกเขา
ยังคือดอกน้อยใช่ปะ
น้อยเลย
แต่น้อยก็เอา
โอ้โหบ่เลยฮะ
แสดงว่าออกเห็ดออกเมื่อแทนนะ
อืม
แทนแทนบอลละจูดเนาะ
สบายดีเด้อพี่น้องสาวการ์ตูนบ่ว่างพี่น้อง
ยัน
เฮ็ด
ยันคนที่หามาเก็บพี่น้อง
เห็นโคตรยางมากอยู่พี่น้อง
แต่เขาบ่เห็นดอกบังต้นไม้อยู่
ดอกน้อย ดอกน้อยพุดพุดน้อย
บ่มันน้อยมันยังน้อยเนาะ มันกำลังขึ้นเต็มกระดอกน้อยได้เห็น
ดอกน้อยนี่
เนาะ
บัดมือของเขาบอกเขาคือดอกน้อยซะ
ดอกน้อยก็ให้เอาน่าจะอยู่ว่าเนาะพี่น้องเนาะ กำลังจะพ่อ
แต่มาใส่ชีวิตใจไปยักมา
แต่พอเห็นบัดนี้เนาะพี่น้องเนาะ
เห็น
ปล่อยเห็นที่เก่าพี่น้อง ไม่ใช่มีดก็อยู่ใช่บัดนี้
นี่
ไม่ใช่เฮ้ยเอาตัวนี้ก่อนเอาตัวนี้ก่อน
นี่มันได้ดอกนี้เฮ้ย
แม่นบ่มันก็เหยียบ
นี่
สังเกตพี่น้องดอกเห็ดนะ
ยังน้อย
จนเลยบ่เลี้ยวเห็นก็ทำอื่นนะ
ก็จะเอามากระจุกมากุนบดดอกพี่น้องไปนั่น
ก็จะห้ามเบิดคืนก็เหี่ยวเอาพี่น้องคืน ข่อยเห็นซ่ามันก็ยังเห็นเลยเห็นซ่าทั้งหลังหนึ่งไปแล้วพอไปเคลียร์แป๊บพอดีจังหวะเลย
เคลียร์มึงอันนี้ขอเคลียร์
ดวงดี เคลียร์ได้พี่น้องเอ้ยมา หัวใจจะเป็นวายพี่น้อง มันก็โมใหญ่อยู่บ่เห็นเพราะ
ชิโร่ว่าจะตอบเขาจะมาเก็บเก็บอีกเนาะ
จะนายมือที่หามาพี่น้องเอ้ยขออนุญาตเก็บก่อนพี่น้องเด้อ
เสียมข่อยนำมันเลยพี่น้อง ข่อยบริโภคสานับหนึ่งนับสองนับสามมาเจ้าแล้วมันพี่น้องเนาะ
ข่อยก็ได้กินน้ำมูเลยแล้วข่อยได้อ่างมูเลยพี่น้องเด้อ
มื้อนี้บ่ได้น้ำมูพี่น้องเอ้ย
เห็นแต่เขาลงเพจสนั่นอยู่อ่อนช้อนจ่อๆอยู่
เฮาคิดว่าเฮาสิบ่ได้ได้มื้อนี้
มาแต่ หามาเอา เอาก็มาหอดแต่ปากซองพี่น้อง ไปซื้อนมให้ลูกชายก็เลยมา มามาประเทศลุงไล่ได้เขาก็เลยมาหาพี่น้องนี้เนี่ย
แน่มุน ส่วนเอาดอก
พี่น้องทะลังกว่านี้พี่น้องนี่เลย
ต้นต้องตีต้น
ลายเลยพี่น้องมันออกแทน
น่าจะเหยียบเพื่อหาแค่นั้น
แจ้งข่อยเหยียบแล้วเก่าเนาะ
อืม โอเค
แม่นบ่
อืม
ไปทางนั้นก่อน นี่ เขาได้ก็ได้แต่แบบละเห็นเนาะทำนี้แล้ว
หน่อยจะดอก น้อยเนาะ
มันน่าจะบ่เห็นนะครับบ่เคลียร์เรื่องเนาะคอยเลยไปย่างห้าคือเห็ดดอกแล้วของเช้านี่
อืม โอ้ย
รูปแล้ว
ไม่ได้กิน
อ่าก็ยังว่าจะเอาเสียมมามือเขาจะเอาเสียมโจกมาพี่น้องเลย
คนเอา
คนอโลดมันบ่เห็นเนาะพี่น้อง
เฮ็ดมาได้ คนอื่นมาได้แต่แท่หน้าเฮาพี่น้องเอ้ยเจ้าหน้าเราบ่ได้กิน
แม่น น่าจะคลองอยู่
มื้ออื่นเช้ากระตุนสั่งให้พ่อน้ำโซกจกก้นถิ่มมันหมด
บ่คนดอกก็ได้กินน้ำมูเลยพี่น้องเอ้ย
ก็จะว่าจะได้กินก็จะได้ขายพี่น้อง
ก็จะได้ขายแต่เฮาน่ะพอได้กินพี่น้อง บ่พอได้ขายน้ำหมู่ดอก สองคนแต่ว่าบ่ได้พอได้ขายพี่น้อง
สองคนอย่างนี้สองคนก็ยากลูกเขาก็มีป้าเราได้แต่วันนี้เฮาบ่ได้เดี๋ยวเราให้มา
นี่พี่น้องมองนี่จ้ะ
โอ้เนาะ อืมกำลังพ่นเนาะ
เอา เอาไหมมื่นก็จะมาเอาแต่เช้าบ่บอกไผมองนี่ก็บ่บอกไผ
เอาเลยนะ บ่บอกเขาก็เห็นเลย
บ่เห็นจำหนึ่ง
ซ้ำเคลียร์ใกล้เคลียร์อยู่ในหันกับซ้ำใกล้เคลียร์คือกัน
หอยเดือป่ะนี่พี่น้อง
โซ่
แสดงว่ามีคุมมองเห็ดนี่แต่เฮาบ่ได้เคลียร์
แม่น แม่นเขา
มันน้อยเกิน
นอกนอกอะไร
มองก้นพายนี่ได้เห็นบ่มีบ่เคยออกอยู่
ใช่
ก้นพายนี่ นี่ดอกหนึ่งนี่
แล้ว ข่อยบ่เห็นว่ามันกำลังพ่นอันนี้เนาะมันกำลังออกเนาะ
บ่แม่น บ่แม่นจะถมมัน
อืม
เสียงรถจักรมาพี่น้องเอารถ ก่อน เนี่ยที่ห้า
หมุนไปเลย
ยามันเอาตัวนี้ก่อน
อุ้ยซับถึกไม้พี่น้องถึกหักไม้
ตื่นเต้นเรื่องสาวการ์ตูนนี่ คือบ่เคยได้เก็บเถื่อนะพี่น้อง
ซับหักหักเนาะ ข่อยบ่เคยได้รอบนี้นะรอบก้อนนะข่อยได้ก้อนหมูพี่น้องเอ้ย บัดมารอบนี้นะข่อยบ่ได้มันก็สิได้แล้วข่อยตื่นเต้นนะครับ พี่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 นี่คือ เนี่ย
ให้มันเคยมามานํก็บ่ได้ดอก
บ่ได้ข่อยไปไกลเลย
สาวการ์ตูนนะ ข่อยเห็นเอง
เข้ามาแล้วพี่น้องหาสาวการ์ตูนบ่พอ พอน้ำโศกมาน้ำลังมาพอผมแม่นี่มันกำลังเกิดนะ
พอข่อยเคลียร์ถึงหมองมัน
เฮ้ยเนี่ย เฮ้ยแม่นี่นี่นี่
แมนอืม
ต้องเคลียร์อะไรรอเด้เนาะ
แมนเขายังเคลียร์เลยเหรอ
บ่เคลียร์อะไรรอบ่ได้เด้
เห็ดดอกน้อยเนาะสังเกต ใครแม่นคือตะกี้นะเขาบอกเอาซ้ำๆนี่เนาะ
แจ้งไว้มื้ออื่นมาเก็บ
แมนผู้อื่นเขาก็พอบริขายตะกี้ข้าวตะกี้นะ
เดี๋ยวนี้บ่ได้ดอกจะจะไปเหยียบตัวทีแล้วมันสิเหยียบเพชรยังวะ
เรียบร้อยแล้วนะปล่อยปล่อยอยู่ในตีนกันนี่ แน่นอนเลยว่าเหยียบนะเหยียบเลยร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็ว่า นี่พี่น้อง จูบมันจะประมาณนี้พี่น้อง
ประมาณนี้แล้วก็ประมาณนั้นโอเค
มันออกแทน แถวนี้ยังเขินไว้ยังวะ
เนี่ย
แมนปวกมันออกแค่ปวก
ดอกนี้ นี่ ดอกนี้นะไม่เห็นซ้ำพี่น้อง
เนาะปวกตกลงมา
ปัวปัว
ปวก ออกเป็นเป็นเนี่ยเห็น
อืม
มันคือออกมาแต่นี่กันเนาะเห็นเนาะมันเคยออกบ่มองเลยนะเออ
ออกไปแค่หน้า เคยแหละคอยจะเข้ามานั้น
พ่อดอก
เข้ามาแล้วคอยบ่เห็น
ข่อยบริหูเคยออกได้แต่ว่าข่อยเห็นเป็นตามี่ข่อยยังมาเบิ่งซื่อ
โอ้หมุนบ่เลยพี่น้องเก็บแต่สองพ่อเมียก็ได้
ก็การ์ตูนจากไอ้คนนั้นใดปุ๊แม่นบ่ได้แท่นั้นก็เห็นนะ
อืม
ดอกน้อยๆพี่น้องนี่สังเกต
ตั้งกูก็มี
ทางนั้นข่อยเห็นแล้วข่อยนี่เคลียร์เบิ่ง
อืม
ก็ข่อยจะเอานี่เดี๋ยวจังเลยเอาป้าทางหลังให้ไล่คือยัง
ปาดหม
เก็บเก็บเก็บเสียงปากเขาจะมาอย่างเมื่อกี้นี่บ่ท่านเอาก็จะเฮ้ยท่านเอาตอนเราเห็นก่อนนะต่ำข่อยอีกแล้วเจ้ากันเนาะ
เนี่ยมัน
กล้องก็แล้วหมุนจิ้วเลย
อืมจะโอ้ยเฮ้ยจะมุนหมดเลย
สาวการ์ตูน สาวการ์ตูนต่ำกล้องกินหมุนจิ้วโลด
ขอโทษขอไปแล้วพี่น้องก็ขอมุนก่อน
ค่อยๆได้ไหม
นี่
เนาะพี่น้อง
มุนหมดเลยโอ้ยขอไปเหยียบกลางเคาะรถนี่ มุนหมดเลยนี่พอน้ำส่งมาเหยียบพี่น้องเอ้ย เก็บกันดี
เขาจะมาเนี่ย อ่ะเสียวเสียงคนจะมัน
มีเสียงคนนี้
ชวนไหมชวนตัวนี้ก่อน ก็จะมาพี่น้อง
ก็จะมาแล้วพี่น้อง
เอาตัวนี้ก่อนเอาหลายๆก่อน
เออ เฮ้ยนี่กะเฮ็ดได้หนึ่ง
ดอกใหญ่พี่น้อง เบิ่งเลยสิไล่ตาเลยเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าสาวการ์ตูนไว้โพดได้เลย
ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องนะ อ่ะ สาวการ์ตูนไว้คันมือกล้องบ่ไว้พอพี่นางได้เนาะพี่น้องเนาะ
มันก็ไว้นำมาทันเลยเนาะพี่น้องเนาะปับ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 
มือกล้องนิ่งคันคนเก็บไว้ก็ เนี่ยเฮ็ดกับมุน
อย่าปากพี่น้องอย่าปากอย่าปาก คนมาเลยคนมาเลย ดอกดอกจูบมากๆครับ คนมาแย่งกันเรียบร้อยแล้วมุนปุ้ยได้พี่น้องเลย เข้ามาแล้วก็ตีนยิ้มบึ้มบึ้มบึ้มได้พี่น้องเลย สิไกลไปอยู่ในทางใช่ไหมแคมทางครับ เอาตัวนี้ก่อน
เฮ้ยตัวนี้ใช้
เดี๋ยวเดี๋ยวจะหามัน นี่เห็นว่าทางนี้ นี่ตั้งแต่ได้ดอกเห็นอยู่ สี่ดอกกำลังพ่น มือเนี่ยจัดการเลยไปมาแต่เช้าค่อย
ตื่นมาแล้วข้างเขาป้าไว้เดี๋ยวมาแล้ว
จะแม่นบ่มีนางโศกนะห้อยยังจะได้ร้ายเขานะ
โอ้ แม่
คันมาผู้หนึ่งว่า บ่ได้อยากเห็นเห็ดกะ
อืม
มันเป็นยัง จังเคยมาเช้านี่เพราะว่าจะเข้าอยู่บนลงไล่เอานะ
บอกได้เคยใจเหยียบที่มุนบ่เฮ้ย
อืม แต่ข่อยบ่ได้เข้าไป
พี่พี่พี่สังเกตพี่น้องพอน้ำโศกเหยียบมุนมดพี่น้อง
อืม ประมาณสิบดอกหน่อยบ่แม่นมานี่
ลูกชายลูกสาวเขา
ลูกลูกสาวพี่น้องนึกว่าคน
นึกว่า
ทงเงินนี่พี่น้องเอ้ย
ลูกสาวเขา
ก็เลยเห็นให้เฮาตกใจไปน้ำอีก ยันคนมา โอ้ยหมูน้อยจะบ่บ่นี่น้อยได้เฮ็ดเห็นเฮ้ยหมูใหญ่เติบอยู่เต็มดอกน้อย
ดอกอือ ดอกน้อยมูน้อยดอกน้อย
แม่น หมูใหญ่ไปทางล่างก็ยังเห็นอยู่เดี๋ยวนี้ เห็นนะ
มืออื่นมาเอาอีกมีอีก
เอาหมดแม่นจะหมดแล้ว
เนี่ยเนี่ย
ก็ยังเห็นอยู่เคยเลี้ยวไปนะ
นี่ดิ
สามสี่ดอก
หา เอาไปซื้อนม
ได้บอกว่าบูนนี่แล้วก็โอ้เราก็จะว่าแล้วเนาะ มาแต่ซื้อนมกับซื้อเพี้ยนเพื่อลูกชาย
แล้วก็ซื้อยาให้พอต้องช่วยซื้อหวานหวานมันแมว
ซื้อหวานมากินน้ำพี่น้องซอยกัน
ช่วยกันได้ข้างเลย
ยาล้วงก็กินยาประจำบ้านก็กินน้ำ
สังเกตพี่น้องดอกน้อยดิพี่น้อง
นี่สังเกตพี่น้องนี่ ทางนี้ก็มีได้ เดี๋ยวก็จะปิดก่อนจะมา
นี่แล้วพอตันกัน
บ่ต้องบ่ต้องหาละเอียดป่ะนี่แต่ว่ามุมไปจังหาละเอียดได้คอยเด้อ
อืม
ต้องหาไปหมดเลย
แล้วหาขั้นหน้าอีก
นั่นแหละที่หาแต่ข้างหน้าอีกตัวนี้
เอาก่อน เอามันนี้ก่อนนี่ดิอืม
ตัวนี้เอา จะคือพอเอาคือลังวะ
ท่านไปเอา
พอเขาเคยเอาตอนนี้นะจำเกี่ยวเข่าเราเคยเอาอยู่หมองนี้แล้วคือว่าประมาณนั้นแล้ว
อืม ปีนั่นเกี่ยวเขาหันแม่นเอาพ่อกี้
นั่นเลย นั่นแหละปีก่อนเอาแค่นี้
อืม แล้วก็เอาออกพี่น้อง
แม่นบ่นะครับ
ก็แม่นสามดอกสี่ดอก
เขาบลุกเลยยังเขาเห็นเขางูงูเขาเห็นยังกับตัว
อืมบ่ต้องลุก
พอมันเป็น
ข้ามเอา
แคมบ้านเขาพี่น้องแคมเฮือนเขาเนี่ยเห็นนะ
พอ
ไม่ได้ออกไกลออกจากแคมเฮือน
แก้มกับตาพี่ กับไก่กว่าเพื่อนอยู่นะพี่น้อง สังเกตดอกนี้พี่น้อง เต็มดอกค่ะ
ให้แต่ลุงยมแล้วบ่มาเนาะ
ลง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 พูด
เห็นเราอยู่ไหนเราเลี้ยวมาอยู่คือว่า แต่เราไม่ใส่ใจเราคือเราเคลียร์ที่ นี่พี่น้องมาทางนี้ก่อน
ตีกันนะพี่น้องเอ้ย อยากกินมุ่นแปลกๆเบิดนี่พี่นี่
นี่กำลังออกนะ
อืม
คอยกับเหยียบโม่แล้วพี่น้องไป
พี่
คอยกับเห็น เดี๋ยวว่าเอาเอาเอาก่อนพี่น้องเอาก่อน ใจจะเว่าใจจะเว่า
ขอมีหน้าที่เสียบพี่น้องเสียบพี่น้องเสียบ
โอ้ยจะมันอยู่ที่ไหนนี่จังเนาะ
อืม
เมื่อไรจังเอาน้ำลัง
เอาจังครับ
เมื่อไรเห็ดมันกำลังพ่น
อืมกำลังออก
ทำอื่นดอกงามมาดิ
อืม
รับทราบอะไรอื่น
ป้าไปที่เฉย
พอได้อย่างคนมาเอามือแรง
มืออื่นจะมาเอา
เดี๋ยวเขาจะมาเยี่ยมมือแรงอีก เสียงจากมาแว่วๆอยู่ได้ นี่พี่น้อง
เฮ็ดฮ้อนกับบริย่างพี่น้องเอ้ย ย่างกินจนบริย่าง
เดี๋ยวพี่พนักคืน เห็ดพังลามก็ออกดูออกดูแทบมันอุดมสมบูรณ์พี่น้อง
ฝนดี ฝนดีปีนี้นะปกติก็บ่ได้
ฝนโดดฝนดีได้ปีนี้
ปกติปีกายนี่บ่มีเฮ็ดได้พี่น้องเอ้ย
แม่น ปีนี้ฝนดีเลยพี่น้อง
อืม ปีกายนี่เฮาไปเฮ็ดนามาบ่ได้กินเฮาเฮ็ดปวก
แม่นปีนี้ที่
โอ้ยบ่เนี่ย
เอาตัวนี้ก่อน
สีดอกหาดอกตัวนี้
เราจะไปทางกก
มาเด้อคนเอ้ย
กกไหนใหญ่ๆนี่
กกดู
มาแม่นจะกกเนี่ย แม่นกดูได้เนี่ยจะกกเนี่ย
กกยังซะ
ชักโอ้แต่ว่ากกใหญ่
ทนได้
พอสมเอาดอก เนาะพี่น้อง อืม จนเมื่อยพี่น้อง
โอ้ดอกนี่ก็ไม่ค่อยซับนี่พี่น้องเอ้ย
บ่
อืมเห็นบ่นี่ตะแคงไง หักดอกน้อยพี่น้องเอ้ยของเขาเจ้าคือได้ดอกใหญ่จ้ะวะ
เฮาเห็น บ่ บ่เห็นในคลิปมันซื่อ เห็นถ่ายแล้วมันคือใหญ่แหละพี่น้องอืมแต่มันก็สิประมาณนี้ใหญ่อยู่มันกำลังสิประมาณนี้
แม่นบอก อืม
มันทำกำลังพ่นมันกำลังพ่นใหญ่กว่านี้อยู่ ทำนี่ก็พอใจแล้วนะพี่น้องเนาะ ก็แล้วได้กินนี่นะ
มาของเฮาผลใหญ่เป็นของเพิ่น
แม่น
ก็ภูมิใจในสิ่งที่เฮาโอ้ยบ่แม่น
นี่ดอกหนึ่งเจ๊เยอะ นี่ดอกหนึ่ง ดอกเดียวนี่นะ อันนี้ดอกหนึ่งแม่นเลย สลายเติบอยู่ได้เนาะเต็มดอกน้อย
อืม ดอกน้อย
ตอนหน้านี่ก็จะเป็นแผ่นนี่จัก
แม่น
กะว่า
เจ้า
ปลาลดสองดอกสองดอกให้
เออหมุนไปละ หมุนไปแล้วคนเป็นว่า
ไปจากทางไหนวะงงอยู่วะ แค่นี้มันต่ำบอกหรอกเนาะ
ออกคือกัน
ออกบอกก็บ่เห็นเป็น
อืม จะเตะไปจังเทีย ถ้าจะหาถ้าจะเก็บโพดโพดได้นะพี่น้องเนาะ
ทั้งอยากหาทั้งอยากเคลียร์ พอแล้วทั้งอยากเก็บ คอยนี่หาเจ้าส่วนเป็นผู้เก็บเนาะ หาใส่กันนะพี่น้องเนาะ แต่ภูมิใจเลยพี่น้องเอ้ย
อุ้ยมุนมาเลย
ขึ้นว่าสิบ่ได้จักดอกขึ้นว่า
มันเขาก็พ่นเสียดายเด้พี่น้อง
ขึ้นว่าสิบ่ได้จักดอกขึ้นว่าเนาะ
ว้ามืออื่นใช่ปะ
ผม
สวนมาเพิ่นมาอยากมาได้พี่น้องกี่นี่
มันค่ำแล้วเนาะ
ไปยังได้คำเลยเขาเอาเบิดเลยเพิ่นอ่ะ
มันมาไปได้ชมดังปากอยู่เนาะได้กินน้ำหมูอยู่นั่นน่ะเคยคอเฮ้ยเคยคอได้เด้อเลยว่ะ เพิ่นหายจบดีเลยเขี่ยพอดีจังหวะเพิ่นเขี่ยบาดเดียวได้ โอ้ก็เห็นนะเขี่ยไปแล้วแป๊บโหลดฮะ
มันหน่อยแห้งดีรอโอ้
แสดงว่าดวงดีอีหลี
ลูกข่อย
เขี่ยบาดเดียวเห็นโหลดเห็ดกะ
ลูกล่างพวกเขาสิแล้วมืออื่นเศร้าไปเลยนี่
โอ้ยมันได้ล้านเลยนะพี่น้องเนาะ
หมดพี่น้อง
หมดบ่
เอ๊ะเป็นหัวข่อยหมดเลย
จุ่มหนึ่งพี่น้อง
เป็นจุ่มเป็นจุ่มเป็นยุ่มเป็นยุ่ม
มอกันป่ามืออื่นห้อย ยันเครื่องตาอยู่เนาะ
เออ
เครื่องอะไรเห็ดนี่
ได้อีกแล้ว
ได้แล้วนี่แต่นี่ก็ยังลายเต๋ออยู่ขนาดดอกน้อยๆเด้
อืมถ้าเป็นถ้าป้ามืออื่นเขาได้ขายแล้วพี่น้องเอ้ย
แต่ปากกาปลาดอก
ขั้นนะ
มือบ่ได้น้ำเขา
อืม
คือเขามาก่อนก็กระซิบขั้นแล้วนี่
ตื่นมาเมื่อเช้าเจ้าผู้สิมาผู้เดียวเขามาเก็บเบิดแล้ว
แม่นเก็บก็ถ่ายคลิปไปได้บ้านี่มือ
อืม
ดีแล้วเขาเห็นตอนนี้นะเอามาสองคนนะถ่ายคลิปสะดวกเลย นี่พี่น้องหมูเดียวเลยพี่น้องแต่ว่าดอกน้อยเนาะหลายเติบพี่น้อง
น้อยก็หลายแล้วสนิทเนาะ
โอ้ยหลายหลายหลายแต่แม่นอันนี้เครื่องตาคือว่าได้สนิทพี่น้องไอ้ประทันหมูเขา เขาก็จะเก็บภาพไว้เพียงแต่นี้พี่น้องถ้าถึงใจคลิปนี้ก็เริ่มกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องพ่อน้องนำโชคเด้อพี่น้องไปแล้วพี่น้องสบายดี